แอนออโต้ไทยแลนด์สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวจอ Android ตัว RAM 4 ROM 64 นะคะ ติดตั้งกับรถ Mitsubishi Xpander ค่ะ ลูกค้าติดกล้องรอบคันด้วยนะคะ ตัวนี้เราก็จะมีโมเดลฟรีตรงรุ่นนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ค่ะ นี่นะคะ เป็นรถตรงรุ่นเลยค่ะ เราสามารถเลือกดูนะคะ กล้องหน้าหลังซ้ายขวาได้นะคะ เข้ามาที่แอปได้เลยค่ะ สลับโหมดได้ค่ะ 2D 3D แชร์ Hotspot Wi-Fi ให้จอนะคะ สามารถใช้งานแอปนะคะ Google Map นะคะ YouTube FWIP TV เป็นดูทีวีออนไลน์นะคะค่ะ ล็อกอินเข้าใช้งาน Gmail โหลดแอปเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ โทรสอบถามที่เบอร์ 0924465664 ค่ะ หรือแอดไลน์ @carcamkorea นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ